เพ้พเพเ็หน่อยเอ็นอยเอามืออยู่ในชาไว้อะอ่ป่าเข้าไปยื่นกินก็้ไปอย่ <ๆ S 2> <ๆๆ S 1> าให้ออกมาจชามนะกินกินเตี๋ยวอรุ่งนะต้องไปเตี๋ยวให้กินเอาว่ะ

อย่าเล่นสิลูก